สวัสดีค่ะเจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะเมื่อคืนมื้อเช้าเลยบ่ได้ถ่ายเลยค่ะ บ่ค่อยสำบายปวดหัวนอน มิดซีรีลุกขึ้นมาเตยลาแล้วค่ะมื้อเช้าเลย เลิกตี 3ค่ะ ขอโทษขออภัยแฟนคลับ FC ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะมื้อนี้เดินทางต่อค่ะ ไปเพชรบูรณ์นะคะ ไปอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวฝากลืมกันเลยค่ะบางทีก็ฝึกฝนแน่กับไข้ปวดหัวกับบ่ได้ลุกค่ะ เรื่องกับลุกบ่ทันค่ะมาลำกรุงเทพไปสิล่ะค่ะเพราะว่าเลิกดึก รู้เลยเลิกตี 3ค่ะตื่นขึ้นมา เตยล้าแล้วค่ะ มันก็เจอฝนแน่ค่ะ เมื่อคืนก็ เล่นได้2 ทุ่มค่ะเลิกตี 3เมื่อคืนค่ะ เดินทางไปเพชรบูรณ์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเจอกันนะครับเพชรบูรณ์ตอนที่ก็ถือฝนแน่ ปวดหัวแน่สิล่ะค่ะ เมื่อคืนก็นอนตะเวนที่ค่ะ2 ทุ่มแล้วก็หลับมิดซีรีไปเลยค่ะ หลังจากเจอแล้วก็เป็นสิล่ะค่ะ ตอนนี้ที่เวทีกำลังเก็บของอยู่ค่ะ เอาดันซอยมันหอด4-5 หมื่นนะคะ ก็จะปิดวงแล้วค่ะเดือนหน้าก็ปิดวงกันด้วยค่ะ28 มิถุนาปิดวงนะคะ เราอยู่เลิกโรงเรียนค่ะ เพื่อนคนกระหลายค่ะหลังเตยลาก็เป็นสิแหละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ซี่กำลังเก็บของเรียบร้อยครับ อาบเสร็จแล้วจ้า พร้อมเดินทางแล้วค่ะ นั่นก็ไม่ได้ทายค่ะ เพราะว่าเจอฝนอยู่ โลตัสมินบุรีค่ะไม่ได้แสดงค่ะ ยกเลิกค่ะ เจอแต่ฝน สนามโรงเรียนค่ะนั่นแหละค่ะไปเสร็จ นี่สระบุรีค่ะวันนี้เดินทางไปเพชรบูรณ์ค่ะ กล้วยไว้นี่ว่าบ่จะเทีย
เชื่อบายเขา เชื่อคนเดียวเราก็ไม่กินนะ
ไม่ลำจอกเท่าไหร่มา เอาเพชรบูรณ์ต่อค่ะมา ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ไปซื้อกำลังเก็บอยู่ค่ะ เซมยามไปยังอีกล่ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะดันๆไปมันเอาที่50,000ค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เมื่อคืนบ่ได้เตยใต้เตยลาขอโทษขออภัยขอบคุณแฟนคลับ ดันดันดันแซวหน่อยที่50,000นะคะวันนี้เดินทางไป จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยนะคะนะ สุขภาพแข็งแรงเฮงปังๆรวยๆ เฮงเฮงปังปังรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับแฟนคลับ FC ค่ะที่กดไลค์ กดแชร์เจกอเจโฮมลำเพลินและไปเที่ยวแล้วค่ะ เอาไว้แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย